บรรยากาศตอนเย็นเย็น ดูนี่ ดอกผักกินยอด ดูเนี่ย ผีเสื้อมันมาวางไข่มาวางลูกอะโอ้โห ทุกคนดูสิ แล้วก็เดี๋ยวก็กลายเป็นตัวหนอน เป็นดักแด้เป็นหนอนก่อนมากินผักใบเรา หนอนนี่มาจากผีเสื้อเลยนะ ดูมันหาที่วางไข่อยู่เนี่ย ดู ตัวหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้ ดูมันจะกางปีกจะบินจะบิน เราควรจับผีเสื้อไหมเนี่ย ดูสิ แล้วนู่นทุกคนเห็นไหม ตรงนู้นมีสองตัว นะ ดู มันกำลังวางไข่อยู่เหรอ เมื่อกี้เราก็ว่าอยู่ว่าทำไมผีเสื้อมันบินเต็มเลยแล้วก็หายไปไหนที่จริง ไม่ได้หายไปไหนหรอก หาที่วางไข่กันอยู่นี่เอง ทุกคนปลูกผักไม่ใช่ง่ายๆนะ ถ้าไม่ใช้สารพิษเนี่ยดู มันมีศัตรูพืชเยอะมาก ทั้งหนอนทั้งแมลง เต็มเลย ขนาดผักที่เราคิดว่าแมงน่าจะไม่ชอบกิน ก็ยังจะมีผีเสื้อมาวางไข่ แล้วเดี๋ยวก็กลายเป็นหนอน แล้วก็มากินผักเรา นี่ แล้วก็มันมีแมลงเต่าทอง ไอตัวเล็กๆอ่ะ มันมากินผักอันนี้ นี่ทุกคนเห็นไหม แมลงเต่าทองเนี่ย ไอตัวนี้เลย มันมากินผักเห็นไหม แล้วคือมันไม่เหมือนพวกแมงตัวเล็กๆ แมงตัวเล็กๆกินก็จะเป็นรูเล็กๆใช่ไหม แต่แมลงเต่าทองมันกินทีก็คือรูใหญ่ๆอย่างนี้แหละ เห็นไหม ดูแมลงเต่าทองอยู่ตรงนี้ เรากำลังหาวิธีกำจัดมันอย่างปลอดสารอยู่ ใครรู้วิธีบ้าง บอกหน่อยซิว่าจะกำจัดมันอย่างปลอดสารเคมีได้ยังไง แล้วมันก็มากินผักเราคือ มันไม่เหมือนแมงตัวเล็กพอมันกินอย่างนี้แล้วผักก็จะเสียหมดเลยอ่ะ พวกแมลงตัวเล็กๆมันก็แค่เจาะเป็นรูเล็กๆใช่ไหมล่ะ แต่แมลงเต่าทองมันกินคือแบบ กินแล้วแหว่งเลยเหมือนหนอนกินอ่ะ หอย ตรงนู้นก็แปลงผักบุ้ง สามแปลง ที่จริงตรงนี้ก็เป็นผักบุ้งนะ แต่เพราะว่าอยากใส่ฟางเผื่อจะได้งามๆ กลายเป็นว่าแมวกับไก่ชอบเหลือเกิน ไก่ก็มาลอดเข้ามาได้ก็มาคุ้ยเขี่ย โอ้โห เอาซะ ฟางกระจุยกระจาย แมวก็ชอบ โอ้โห มาเล่นฟาง โอ้ สรุปก็คือแปลงมันก็เลยเละเทะไปหมด ส่วนสามแปลงนู้นไม่ได้ใส่ฟาง ก็เลยรอดไปได้ เพราะว่าไม่มีฟาง ก็เลยไม่โดนเขี่ยคุ้ย อันนี้ก็รอบๆ บ้าน ตอนนี้พระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้ว วันนี้ท้องฟ้าจะสวยเหมือนเมื่อวานไหม ดูนี่ รอบๆ ไร่เรา นู่น ข้างบนนู้นก็จะเป็นภูเขา ทุกคน เราจะบอกว่าต้นมะม่วงเราเยอะมาก เพราะว่ามันขึ้นง่ายมาก ถ้ามีเม็ดหล่นก็ขึ้นอะ เหมือนขนุนเลย ขนุนก็ขึ้นง่ายมากเหมือนกัน ก็คือถ้าเม็ดหลุด เม็ดมะม่วง เม็ดขนุนหล่นเมื่อไหร่ก็โอกาสก็ขึ้นเต็มอะ ทุกคน งั้นแค่นี้ก็วันนี้ก็แค่นี้แหละ บ๊ายบายนะ ดูพระอาทิตย์ตกดินนู่น ตกอย่างนั้นเลย